ดีนะคะ สวัสดีค่ะอ่าเรายื่นไมค์ให้ก่อนอึ๊บอ่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีพระเอก ห้าคนนะคะที่เรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพของเราเนี่ยนะคะขอแนะนำทีละคนเลยนะคะก็มีน้องเจมส์น้องโป๊ปน้องเกรซน้องเจมส์ไม่ได้ไม่ได้แนะนำผิดนะคะชื่อเหมือนกันนะคะสองคนน้องเจมส์น้องเจมส์แล้วก็น้องบอมนะคะห้าคนนะคะสำหรับนางเอกของเราค่ะก็จะมีน้องมิ้นนะคะน้องมิวน้องพรีมน้องเบลล่าแล้วก็น้องแต้วนั่นเองให้แนะนำกันหน่อยว่าเล่นเรื่องอะไรชื่ออะไรคู่กับใครค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลล่ารานีนะคะ เออเล่นเป็นตอนที่สามค่ะ คุณชายพุฒิภัทรค่ะ เล่นคู่เจมส์จิรายุค่ะ
ค่ะ
และผมนะครับรับบทเป็นคุณชายพุฒิภัทรครับผมเป็นศัลยแพทย์ครับ แล้วก็เป็นลูกของหม่อมหยกนะครับ
ก็จะมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้ถ่ายทำเรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เรื่องชื่ออะไรนะคะคุณชายอะไรนะคะ
คุณชายพุฒิภัทรค่ะ
คุณชายพุทธพี่ก็ยังจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เรื่องยังมีเรื่องที่สามยังไม่ได้ถ่ายแต่เราเชื่อว่าถ้ารวมกันห้าเรื่องแล้วเนี่ยนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่แบบต่อกันแล้วสนุกมากๆเลย
ใช่
ผมเจมส์จิรายุนะครับรับบทเป็นคุณชายพุฒิภัทรครับผมเป็นศัลยแพทย์
โดดเด่นกว่าคู่อื่นเป็นยังไง
มัน จะเป็นความรักที่ต่างชนชั้นครับผมต่างชนชั้น
เออต่างชนชั้นค่ะ
ซึ่งเป็นคุณชายกับสาวชาวบ้าน
ใช
มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
่
ครอบครัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับคุณย่าที่แบบว่าค่อนข้างจะ
ใช่ กีดกันเนาะ
ใช่กีดกัน
แล้วก็จุดเด่นของเรื่องนี้คือนางเอกเป็นนางสาวศรีสยามซึ่งในยุคนั้นอ่ะถ้าเป็นอะไรอ่ะคุณย่าจะค่อนข้างแบบแอนตี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วก็ก็มีแบบลักพาตัวกันอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ ก็เลยเป็นแบบว่ากีดกีดขวางเกี่ยวกับความรักมากกว่าครับ
อืม
สนุกมาก
อย่ามองมาได้ไหมหยุดส่งยิ้มได้ไหมเก็บเอาไว้ไกลๆอย่างเดิม เธอจะรู้บ้างไหมแค่อะไรเล็กๆเธอไม่คิดยังไงกับเธอ
เพราะทุกทีที่เธอกระเถิบมาใกล้กัน ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น
ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป
ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลยเขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอกลัวจะรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
อย่าเช็ดมาได้ไหมอยู่ตรงนั้นได้ไหมอย่าแกล้งฉันเล่นเล่นอยู่เลย
เธอไม่รู้ใช่ไหมแค่เธอมองเฉยๆฉันก็เคลิ้มไปไกลเท่าไร
เพราะทุกทีที่เธอ
กระเถิบมาใกล้กัน
ใจฉันก็ลอยที่เห็นเธอคอย
สบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอกลัวจะรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร ขอโทษนะครับถ้าหากว่าผมจะใกล้คุณอีกนิดอีกนิดอีกนิดจะได้ไหมโอ้ ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอกลัวจะรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไรขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอ
ได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอกว่าเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้น
เหงื่อแตกพลั่กเลย
ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเพ้อจนฉันอาจพูดบางคำออกไป
ขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอก่อนจะเผลอจนฉันอาจพูดบางคำออกไปขอได้ไหมเธออย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอ
กว่าเธอรู้ความจริงว่าฉันนั้นคิดอย่างไร
ค่ะอ่ะคุณชายคุณหญิง part ไหนคะเนี่ย
อ่าคุณชายพุฒิภัทรครับผม
ค่ะ
ค่ะกรองแก้วค่ะ
ค่ะนึกว่าคุณหญิงเบลล่า
ไม่ใช่ค่ะ สามัญชนค่ะ
แต่ในเรื่องใส่แว่นนี่คือเป็นนายแพทย์ป่ะคะหรือว่า
ใช่ครับอ่าเป็นศัลยแพทย์ครับที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมองกับประสาทครับผม
อ๋อค่ะใน part คู่นี้เป็นไงกุ๊กกิ๊กเยอะไหมคะ
กุ๊กกิ๊กเยอะนะครับ
เยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบว่าจะโดนลักพาตัวไงคะแล้วแบบคุณชายพาหนีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เยอะมาก แล้วพาหนีกันไปสองต่อสองด้วยอาจจะ
ไปหัวหิน
ชายหาดชายทะเลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเป็นไงคะคู่กันเคมีตรงกันไหมเวลาเล่นเขินกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าเออก็ได้เวิร์กช็อปด้วยกันก็ก็โอเคเนาะโอเคป่ะเจมส์
ใช่ครับ โอเคเลยโอเคเลยเข้าเข้ากันได้ครับเข้ากันได้เลย
อ่ะฝากติดตามเลยค่ะเผื่อใครจะได้ติดตามชมคู่นี้
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุฒิภัทรค่ะ แล้วก็ตอนอื่นๆด้วย
อ่า
ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากครับเรื่องนี้แหละครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วก็อีกซีสี่ซีรีส์นะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจทำแล้วก็บทประพันธ์เรื่องนี้ถือว่าดีมากๆครับ
อ่ะต่อเลย
ถ้าได้ไปอ่านหนังสือกันนะครับต้องลองไปอ่านด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
เชิญค่ะนะคะสัมภาษณ์ไม่ถึง
ฉากนี้นางเอกเบลล่าเขินสุดชีวิต เพราะต้องเดินอวดโฉมงามในชุดว่ายน้ำคลาสสิก เพราะออกตัวว่าฟิตหุ่นไม่ทันนั่นเอง แต่สาวเบลล่าอาจสบายใจขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าได้ยินเสียง confirm จากพระเอกพุฒิภัทรเจมส์จิรายุ ที่ปล่อยอุทานออกมาจากใจแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ อ่ารู้สึกยังไงครับ โอ้โห อืม อืม เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
รู้สึกไงครับ
อ่ารู้สึกก็ สวย
อ่า
สวยครับสวยต้องพูดว่าสวยดีกว่า
ใช่ครับก็เขาเป็นนางเอกของคุณไงครับ
ใช่เป็นนางเอกของผมไงครับก็ต้องสวยไว้ก่อนอยู่แล้ว
ชุดว่ายน้ำค่ะแต่ว่าเป็นชุดว่ายน้ำวันพีซแล้วก็เป็นคล้ายๆคล้ายๆแสกสั้นก็นิดนึงอะค่ะมันก็แบบมันก็ นะเห็นเออเห็นทั้งขาเลยแล้วต้องเดินโชว์อะไรอย่างเงี้ยเดินอยู่นานทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เอาวะเต็มที่ <laughs> ไม่ไม่ไม่กินข้าวกินแต่กับค่ะเดี๋ยวพุงออกนิดนึงก็ที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะไปออกกำลังกายจะแบบจะฟิตร่างกายสุดฤทธิ์เพื่อฉากนี้ไม่มีเวลาเลยอืมก็นะตาม ตามนั้นค่ะ
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่อยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบเมื่อไรเราจะพบกัน
จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้มาอยู่คู่กัน
เธออยู่ไหน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้
ที่กองถ่ายซีรีส์ Big Project เรื่องคุณชายพุฒิภัทรก็มีแต่ความโรแมนติกสวยงามอลังการยิ่งใหญ่ รับรองว่าดูแล้วคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ โดยล่าสุดเป็นฉากสุดสวีทตามแบบฉบับลูกผู้ดีมีตระกูล กับงานเต้นรำประจำปี พระเอกเจมส์จิรายุอาสารับช่วงสาวมิ้นท์ณัฐวราสอนนางเอกเบลล่ารานีจับสเต็ปเต้นรำซึ่งลุคของหนุ่มเจมส์เป๊ะมากดูเข้ากับชีวิตวังใหญ่ นุ่มนวลหล่อคมพอมาสบตาเอื้อมมือจับลูกศิษย์คนสวยเท่านั้นทำเอาสาวเบลล่าอินจัดเขินกลางอากาศ แถมตามบทยังต้องกุ๊กกิ๊กสบตากันสะเทินอายทำเอาสาวเบลล่าแทบละลายค่ะ ส่วนหนุ่มเจมส์ก็ได้รับคำชมรอบด้านเพราะเปล่งรัศมีคับฉาก แต่หารู้ไหมว่าหนุ่มเจมส์เกิดอาการเขินจนเหงื่อปะทุท่วมตัวไปเหมือนกัน แฟนๆรอกัดหมอนตอน on air ตอนนี้ได้เลยค่ะ
ไม่ได้หนัก เจมเก่งอ่ะ เจมพลิ้วอ่ะ มันจะมีแบบ acting มีอะไรอย่างงี้ได้หมุนตัวเข้ามาแบบซบอะไรอย่างงี้ มันก็จะนะนิดนึง เจมอ่ะร้อนเองตื่นเต้นนะสิ
ตื่นเต้นเขิน
ตื่นเต้นนะสิ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเต้นให้เข้าใจแล้วก็
ต้องหัดกับคู่เต้นผู้ชายที่เก่งๆ
ต้องหัดกับคู่เต้นผู้ชายที่เก่ง
คู่นี้จะไม่ค่อยมีฉาก love scene แบบกับถูกเนื้อต้องตัวหรือว่าใกล้ชิดกันมากเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพีเรียดด้วยเนาะแล้วก็แบบด้วยสถานการณ์แบบเป็นหมออย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นแบบเหมือนเหมือนเด็กอย่างเงี้ยเรา
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่แบบ
รู้สึกนะ
ก็หมั่นไส้เหมือนกันนะเราเล่นเองก็แอบแอบหมั่นไส้แบบ
บ้ามันไม่ใช่หมั่นไส้มันน่าชวนฝันชวนให้แบบคิดตามว่าโอ๊ยถ้าฉันอยู่ในอ้อมกอดอะไรอย่างงี้
เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะออกเดินทางด้วยกัน
ฝากความ
นางสาวสยามเขาหนีไปโดยที่ไม่บอกเรา แล้วเราก็ไปตามหาว่าเอ๊ะแบบว่ากองแก้วเขาไปไหนหายไปไหนถึงแบบว่าไม่ไม่ได้บอกเลยว่าจะออกมาอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยมาตามมา
เขาก็เลยตามมาเพื่อแบบมาปกป้องเราอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขารู้ว่าท่านนายพลเนี่ยก็จะมาที่นี่เหมือนกัน
ระหว่างที่ตามก็คือกำลังเจอตอนเต้นรำพอดีใช่ไหมครับ
ก็คือเหมือนเห็นกันแล้วเนาะในงานแต่ว่าคือกลองแก้วเนี่ยมากับคุณหมอยศวินซึ่งเป็นเพื่อนของเขา
แล้วเราก็โกรธเลยเราก็โกรธแบบเหมือนหึงนะครับแล้วว่ามามากับคนอื่นโดยที่ไม่ให้ยอมให้เราดูแลสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาหึงหึงกันห่วงกันแล้วเกิดการเต้นรำแบบผิดคู่
ใช่ใช่ซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าต้องเต้นทั้งหมดสามจังหวะเนาะ
ใช่ครับ
ก็ต้องต้องเอาท่าให้เป๊ะเพราะว่ามี dialogue ด้วยก็คือต้องให้ท่ามันพลิ้วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นไปพูดไป
เต้นไปพูดไป
อันนี้คือสิ่งที่ยาก
อืม
เขาเก่งอยู่แล้วครับ
โอ้ย
โยกไปโยกมาลงไปเก่ง
เจมาเก่งเวลาเต้นก็เลยง่ายเพราะว่าแบบเหมือนเขาพาเราไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าพร้อมในระดับหนึ่งดีกว่า ค่ะเพราะว่าเหมือนจะปิดช้าสุดช้ากว่าเพื่อน
เพราะเราเปิดช้าที่สุด
เราเปิดช้าสุด
เราเปิดช้าสุด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเหนื่อยทั้งคู่เลยเพราะว่ามันเริ่มเร่งเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ก็คิวแต่ละสัปดาห์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
แล้วไอ้ของเราเมาเจมหน่อยเวลาอยู่ในกองเจมเป็นไงบ้างทำไมถึงต้องซื้อหายใจอะไรขนาดนั้น
ทำไมคะทำไมเจมต้องถอนหายใจด้วยคะเจม
เดี๋ยวเจมต้องได้แก้คืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
โอ้ยก็เห็นว่าภาพเขาเหมือนจะเป็นคุณชายเรียบร้อยคุณหมอใส่แว่นจริงๆแล้วไม่ใช่เลยแอบเก็บเบื้องหลังไว้หรือเปล่าคะเวลาแบบบรรยากาศที่เขาอยู่ในกองเนี้ยเขาจะอยู่ไม่ค่อยสุขเขาจะแบบขี้อ้อนด้วยนะแบบชอบเข้าหาป้าแจ๋วนวดรู้ว่าป้าแจ๋วชอบไงนางก็รู้นางก็รู้นางก็เข้าหาใหญ่เลยก็เป็นลูกรักลูกรักคลอดออกมาเอง
นะอ่ะเจมเมาบ้างเมาไปแล้ว
ไม่มีอะไรให้เมาอ่ะ
เออออกตัวก่อนแล้วนะ มีอะไรจะเมาเมาก็
เฮ้ยต้องคิดขนาดนั้นเลยเหรอเจม ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไปดิ
เนี่ย
เบลล่าครับเบลล่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ
มีเหตุผลนะมีเหตุผลมีเหตุผลมากๆ บางทีก็มากเกินไปหน่อยครับ
อ๋อ
เวลาพูดเวลาใครพูดอะไรออกมาก็แบบขึ้นมาแทรกเฮ้ยนี่มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแบบเฮ้ยเบลล่าบางทีมันก็ไม่ใช่นะ
หาว่าแทรกอย่างนี้
ใช่คือแบบว่าชอบมาแบบ
เพราะว่ามีหลักการและเหตุผลมากเกินไป
ใช่งั้นเกินไปแบบชอบแบบพูดอะไรเป็นหลักการแบบบางทีเขาตลกอะเข้าใจป่ะครับ
ด้วยความที่อยู่กับเจมอะค่ะ
ตลกอะ
แล้วเจมเพ้อมากจนเราบางทีต้องเบรกต้องเบรกเขานิดนึงว่า
เกินไป
เจมไม่ใช่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นมุกตลกที่มันไม่ตลก
แยกแยะด้วย
ตอนนี้พระนางของเราได้ทะเลาะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจม
คือตีกันแล้วนะคะอ่ะหนัก
อ่ะเรื่องแรกของเจม
โอ้โหก็หนักใจนิดนึงครับ ก็มีหนักใจในในช่วงแรกๆที่ทำงาน แต่ว่าก็โชคดีที่เรามาเจอป้าแจ๋วเนาะป้าแจ๋วกับทีมงานที่นี่ก็เป็นแบบว่าอะไรที่น่ารักมากๆทุกคนแล้วพยายามแบบว่าบีฟพยายามสอนเราตลอดเวลาในการทำงาน
ใช่ ค่ะ ก็เออมาทำงานร่วมงานกับป้าแจ๋วกับพี่แหม่มเป็นครั้งแรกป้าแจ๋วละเอียดมาก ซึ่งซึ่งเวลาแบบเหมือนบางทีเราลืมคิดบางอย่างไปแต่ป้าแจ๋วก็คอยแนะตลอดว่าเออมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ต้องละเอียดมากขึ้นนะ คือจบเรื่องนี้ไปได้ความรู้เยอะมากค่ะ <laughs> เรียกว่าความรู้
ครับ
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยนะคะ ของพวกเราตอนที่ สาม คุณชายพุฒิภัทรก็อยากให้ติดตามกันว่าความรักของเราจะมาลงเอยกันได้ยังไงเป็นเนาะผู้หญิงไร้ไร้เขาเรียกอะไรไร้ศักดินา กับคุณชายพุฒิภัทรเป็นคุณหมอที่ perfect อืมอยากให้ติดตามว่าจะมารักกันได้ยังไงลงเอยกันได้ยังไง มีกุ๊กกิ๊กค่อนข้างเยอะด้วยเรื่อง
ทะเลาะกันแค่ไหนด้วยดีกว่าครับ
นี้
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะแยกเดี่ยว
แยกเดี่ยวค่ะเจมส์
เอาเจมส์แล้วก็คือนางเอกก็จะแซวเล่นตลกออกตัวการใช่ไหม
เอางั้นทานให้เสร็จเลย
แล้วทีละคน
และเธอคือใคร
เธออยู่ไหน
เฝ้ารอเธอมา
ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน
ขบวนอยู่คู่เลยแล้วก็เป็น
มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า
แล้วก็
พัชวี
ครับผม
โอ้ยแล้วร้อนมาครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เดิม
การงาน
เออให้
เก้าโมงเช้า
เก้าโมง
วันนี้ตอนบ่ายเราเนี่ยเราจะเป็น
ฉากหมัน
ฉาก
หมัน
ฉากมั่นตลกนะเราเนี่ยอ่าอ่าตลกเกินไปครับอ่าคือมันเป็นฉากแต่งงานของเราแล้วครับ คือตอนตอนจบๆแล้วของผมครับไม่ใช่ของเราของของผมครับของตอนผมก็คือได้แต่งงานกับนางสาวกรองแก้วแล้ว
ซึ่งก็คือนี่นี่เองไม่ใช่
ตายละ
แต่งหน้าอยู่ครับแต่งหน้าอยู่
อ๋อก็คือน้องเบลล่า
ใช่ครับก็คือน้องเบลล่านั่นเอง
เห็นว่าวันนี้
คุณชายลืมตัวรวมตัวเกือบครบ แล้วก็มีทั้งหม่อมย่าย่าแล้วก็มีทั้งอากงอาม่าอาซิมอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยครับ
โยพรมก็มาด้วยครับผมอะไรอย่างนี้ก็คือคุณเกษราคุณอาจารย์ชินกร แล้วก็คุณดารณีนุชชัชวีเพื่อนผมก็มามาครับผม
อ่าคือคือจริงคือจริง ๆ แล้ว
ไม่ได้อ่านบท
ฉากแต่งงาน
ไม่ได้อ่านบทไง
พอก่อนพอก่อนไอสัตว์พอก่อนพอก่อนอ่าคือคือฉากแต่งงานของผมนะครับมันมันจะต่างต่างจากต่างจากทั้งสี่คน เพราะว่าของผมเนี่ยมีเชื้อจีนครับก็เลยมีวิธีแบบว่าขังเต๊ตอนเช้าด้วย คือปกติแล้วจะมีแค่งานมั่นเป็นเป็นของคนไทยแต่ว่าของผมจะมีของจีนด้วยน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ฉากอลังการมากสรรสร้างโดยพ่อแจ๋วแล้วก็พี่แหม่มครับผม
โอ้โหฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากใหญ่
ใช่ครับก็คือเป็นฉากใหญ่ๆก็ถือว่าใหญ่ทั้งเรื่องครับเพราะมันมีทั้งฉากนางงามประกวดนู่นนี่นั่นฉากแบบว่าใหญ่ทั้งเรื่องครับก็เป็นก็เป็นอะไรที่เป็นฉากใหญ่ที่น่าที่น่าดูครับ
เรื่องที่ถามเรื่องของเราจะเป็นแนวไหนครับจะเป็น
อ่าก็จะเป็นแบบว่ารักๆจิกหมอนประมาณนี้ครับผมใช่แล้วก็จะเป็นรักที่แบบว่านุ่งนิ่งง้องอนกันไปใช่ครับ
อยู่ในวังเหมือนเดิมไหม
อยู่ในวังแล้วก็อยู่นอกวังอยู่ในอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ครับเพราะว่าเรื่องเกิดที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นมีฉากงานสวยๆงามๆครับก็ฝากติดตามครับธราธรออนเป็นเรื่องแรกแล้วแล้วก็อย่าลืมติดตามปวรุษพุทธิพัฒน์รัชนนท์รณพีครับเพราะว่าทั้งห้าเรื่องนี้เชื่อมต่อกันแล้วมีความสนุกตัวเรื่องของความสัมพันธ์ครับผม
เบลล่าสวัสดี
ค่ะ
วันนี้มาเต็มเลยชุดเจ้าสาว
ใช่ค่ะก็สวยเป็นแทบจะครั้งแรกที่จัดเต็มอย่างนี้ของเรื่องค่ะ
บอกว่าวันนี้เห็นเราเป็นฉากแต่งงานด้วย
ใช่ค่ะฉากมั่นแล้วก็ฉากแต่งงาน
เป็นไงบ้างครับฉากนี้เราให้ฟังหน่อย
ก็เป็นฉากที่รวมญาติคนเยอะมากแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมทุกค่ะทุกอย่างจัดเต็มหมดเลยค่ะ
เรียกว่าจะได้เห็นคุณชงคุณชายหลายๆคนรวม
ใช่ค่ะเป็นการรวมแก๊งครั้งเดียวของเรื่องเลยค่ะของหนู
เจ้าบ่าวหายไปไหนเอ่ย
เจ้าบ่าวกำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ ค่ะ
มีสัมภาษณ์แล้วงานแต่งงานวันนี้ต้องเป็นแบบว่าจีนๆด้วย
ใช่เพราะว่าเออเขามีเชื้อจีนอืมแล้วก็มีการส่งตัวแบบเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบฉากหวานๆตอนจบ
แสดงว่าในฉากนี้ได้เห็นพิธีแบบจีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีแบบยกน้ำชามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกว่า part ของเรานี่เป็นแนวความรักแบบไหนครับ
เป็นความรักแบบต่างชนชั้น ผู้หญิงนี่คือหนูเนี่ยไร้ศักดินาเลย เป็นลูกภารโรงอย่างเงี้ยบ้านจนคือไม่มีอะไรเลย คือมันยากมากกับการที่จะเข้ามาเป็นสะใภ้ของวังจุฑาเทพอะค่ะ แต่เหมือนเราแบบพิสูจน์อะแล้วคือผู้ชายก็คือรักจริงก็คือแบบสู้ฝ่าฟันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ
ได้แต่งงาน
อ่าได้แต่งงานกัน
วันที่
part ที่สามค่ะ คุณชายพุฒิภัทรค่ะ
รอติดตามแล้วกันเรื่อง
ค่ะ
ของเบลล่าและที่เต็มตัว
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เรียกว่าแตกต่างจากน้องเมย์แน่นอน
แตกต่างแน่นอนค่ะ เรื่องนี้แบบเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากแล้วค่อนข้างยาก acting แบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีดราม่าเยอะด้วย ก็ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามคุณชายพุฒิภัทรด้วยนะคะ ใกล้จะ on air แล้วก็ภายในเมษายนนี้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งทีมงานและนักแสดงทำงานกันหนักมากๆนะคะ ก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เบลล่าจะขอสัก
เกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ